สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ แล้วก็วันนี้ขอขอบคุณทาง TechTalk Thai มากๆนะคะที่ให้โอกาสทางบริษัท AMPOS Solution ได้เข้ามาร่วมการสัมมนาในครั้งนี้นะคะขออนุญาตเรียกแทนตัวเองว่า R นะคะวันนี้ R จะมาอธิบายเกี่ยวกับ AMPOS Culture Change Platform นะคะที่สามารถช่วยให้องค์กรประสบความสำเร็จผ่านการเรียนรู้ของพนักงานการสื่อสารภายในองค์กรและการสร้างความผูกพันภายในองค์กรหรือ engagement นะคะแม้กระทั่งเวลาที่เราเจอกับวิกฤตนะคะอย่างเช่นโควิด -19 นะคะ ค่ะขอเริ่มจากอธิบายภาพรวมของ AMPOS ก่อนนะคะว่าจะสามารถช่วยให้องค์กรประสบความสำเร็จได้อย่างไร ค่ะ AMPOS นะคะ เราเป็น Total Employee Experience นะคะคือตั้งแต่ก้าวแรกที่พนักงานก้าวเข้ามาทำงานกับองค์กรนะคะก็คือสามารถที่จะ engage ได้นะคะโดยที่ AMPOS สามารถช่วยองค์กรพัฒนาเรื่อง Employee Journey นะคะได้เป็นอย่างมากเริ่มจากพนักงานเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ตั้งแต่วันที่เขาเข้าไปเซ็นสัญญาการจ้างงานกับบริษัทนะคะโดยทีมแอดมินหรือว่า HR นำรายละเอียดของพนักงานคนนั้นๆเข้าไปใส่ผ่านเว็บแอดมินหลังบ้านนะคะเมื่อพนักงานกลับบ้านไปนะคะระหว่างที่เขารอเริ่มทำงานวันแรกกับองค์กรเนี่ยเขาจะสามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลต่างๆของบริษัทนะคะได้ผ่าน onboarding journey ที่ทางแอดมินได้กำหนดไว้ ซึ่งตัว journey นะคะอาจมีมากกว่า1 journey นะคะต่อ1คนก็ได้นะคะ ตัวอย่าง journey จะเป็นแบบรูปที่2นะคะทำให้แอดมินและหัวหน้างานนะคะสามารถที่จะติดตามผลได้เลยเมื่อถึงวันที่เขาเข้ามาทำงานในวันแรกนะคะช่วยลดเวลาแล้วก็ต้นทุนในการทำ onboarding ของพนักงานใหม่ได้มากกว่า 45% นะคะซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจากลูกค้าผู้ใช้งานจริงนะคะ ระหว่าง ทางในการเป็นพนักงานนะคะภายในองค์กรพนักงานเองก็จะสามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆได้ทุกที่ทุกเวลานะคะอย่างรูปตรงกลางอะค่ะเป็นช่องทางการประกาศที่หลากหลายนะคะหัวหน้างานและ Management สามารถทราบผลได้ทันทีเมื่อปล่อยประกาศนั้นๆออกไปนะคะซึ่งประกาศของ AMPOS สามารถสร้างได้หลายห้องนะคะเพื่อให้ตอบโจทย์ ในการกรองข่าวสารที่ถูกต้องนะคะถึงแต่ละตัวบุคคล ป้องกันการรับข้อมูลที่มากเกินนะคะของพนักงานซึ่งอาจส่งผลให้พนักงานเองไม่อยากอ่านประกาศที่ไม่เกี่ยวข้องกับตนเอง สำหรับข้อมูลที่สำคัญนะคะอย่างเช่นนโยบายหรือว่าประกาศด่วนขององค์กรนะคะ HR ก็จะสามารถติดตามได้ว่าข้อมูลที่ประกาศออกไปนั้นมีใครอ่านแล้วบ้างแล้วก็ใครยังไม่ได้อ่านบ้างนะคะ สามารถเช็คได้ผ่านมือถือเลยนะคะในกรณีที่ถ้าเราเป็นคนประกาศ นะคะทำให้ HR เนี่ยสามารถที่จะติดตามเป็นรายบุคคลได้นะคะ ลูกค้าหลาย ๆ องค์กรนะคะส่วนใหญ่จะใช้การผสมผสานระหว่าง learning journey แล้วก็ communication feature นะคะบวกกับ learning and management system นะคะเพื่อลดต้นทุนในการทำ onboarding พนักงานใหม่ และ upskill reskill นะคะพนักงานในปัจจุบันนะคะโดยทำได้ทั้ง hard แล้วก็ soft skill นะคะ บวกกับการติดตามผลการเรียนและการสอบได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ training ในแพลตฟอร์มเดียวนะคะ ในรูปสุดท้ายนะคะในฐานะที่เราเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นผู้นำตลาดนะคะในเรื่องของการติดตามและส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในองค์กรนะคะ Recognition Feature ของเรานะคะให้ทั้งความสนุกแล้วก็สร้างความผูกพันในองค์กรได้อย่างทันทีนะคะแล้วก็สามารถ feedback ได้อย่าง 360 องศา นะคะในเรื่องการติดตามการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผ่านฟีเจอร์ดังกล่าวนะคะก็คือฟีเจอร์ส่งดาว ลองจินตนาการถึงการใช้งานแพลตฟอร์มอย่างเช่น Grab หรือว่า Airbnb นะคะเพื่อจัดเรตติ้งเนี่ยเขาก็จะมีการนำ feedback ต่างๆ เหล่านั้นนะคะมาปรับเป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับผู้จัดการที่มีลูกน้องที่อยู่ในความดูแลนะคะเราก็จะสามารถที่จะดูรายงานพฤติกรรมของพวกเขาจากการจัดกลุ่ม Core Value ผ่านการรับแล้วก็ส่งดาวของเพื่อนร่วมงานนะคะแล้วก็สามารถนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาแนะนำพนักงานได้ว่าควรพัฒนาหรือว่าเราควรช่วยเหลือในพฤติกรรมหรือว่า core value ใดได้บ้างนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กรนะคะช่วยให้นโยบายการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมภายในองค์กรนะคะมันจะไม่ใช่นามธรรมอีกต่อไปนะคะแต่ว่าจะสามารถวัดผลได้จากการช่วยเหลือโดย AMPOS Platform ค่ะ ค่ะ สำหรับการใช้งาน AMPOS นะคะแน่นอนค่ะว่าแต่ละองค์กรนะคะมีวัตถุประสงค์หรือว่าโจทย์ในการใช้งานที่แตกต่างกันนะคะซึ่งเราก็สามารถช่วยออกแบบดีไซน์นะคะการใช้งานผ่าน Communication Onboarding และ Learning นะคะรวมถึง Employee Recognition แล้วก็ Engagement นะคะด้วยความช่วยเหลือของทีม Customer Success Team ของ AMPOS นะคะที่แข็งแกร่งแล้วก็เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์นะคะซึ่งต่อจากนี้เนี่ยอาจจะขออนุญาตเล่าเป็นตัวอย่างของลูกค้าเจ้าหนึ่งนะคะที่อยู่ใน Retail Business นะคะแล้วก็มีหน้าร้านหลักตั้งอยู่ในสนามบินนะคะกระจายอยู่ทั่วประเทศนะคะสิ่งที่ลูกค้าเราเจ้านี้เผชิญก็คือความท้าทายที่ ยิ่งใหญ่นะคะเมื่อเจอโควิด -19 เข้ามามีผลกระทบกับธุรกิจท่องเที่ยวนะคะจะทำอย่างไรนะคะเพื่อนำสิ่งที่มีอยู่นะคะมาช่วย drive business ทั้งในแง่ของเรื่องกำลังคนนะคะและยอดขายที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วง ค่ะ อย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ลูกค้าเราเป็นองค์กรขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีธุรกิจค้าปลีกนะคะ ที่เป็นหน้าร้านอยู่ในสนามบินนะคะ วัตถุประสงค์ในการใช้งาน AMPOS Platform นะคะ เบื้องต้นเลยก็คือเพื่อช่วย drive culture นะคะ ผ่าน core value ตัวใหม่ จะทำอย่างไรให้องค์กรเนี่ยสามารถสอดแทรก ให้พนักงานค่อยๆ ซึมซับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ผ่านการใช้ชีวิตประจำวันในการทำงานนะคะ รวมถึงสื่อสารข้อมูลที่อัปเดต เช่น ข้อมูล Sales Promotion นะคะ ให้ถึงพนักงานที่อยู่ต่างสถานที่ได้เข้าถึงแบบทันที แล้วก็ตรวจสอบได้ทุกสาขา ซึ่งลูกค้าเจ้านี้ของเรานะคะ ก็ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ในการใช้แพลตฟอร์ม ในแง่ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือเพื่อพัฒนาการสื่อสารให้เข้าถึงพนักงานทุกคนในทุกที่และทุกเวลานะคะ โดยที่วันหนึ่งเนี่ยแต่ละแผนกก็จะมีข้อมูลแล้วก็ข่าวสารเนี่ย มีการส่งหลายครั้งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลในเรื่องของโปรโมชั่นนะคะ ซึ่งถ้าพนักงานขายเนี่ยไม่ทราบหรือได้รับข้อมูลที่ช้าเกินไป ก็จะส่งผลเสีย ในการเสียโอกาสการขาย Product หรือว่า Service นั้นๆไปนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่ 2 ก็คือเพื่อให้แน่ใจว่าพนักงานทุกคนเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรไปในทางเดียวกัน นะคะ สื่อสารแล้วก็ปฏิบัติออกมาได้อย่างถูกต้องผ่านการเรียนรู้ออนไลน์ แล้วก็การทำ test นะคะ ข้อสุดท้ายความคาดหวังนะคะในการติดตามพฤติกรรม ว่าสอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรหรือว่า core value แล้วหรือยังนะคะ ผ่านการให้ feedback โดยการส่งดาวแบบ 360 องศา นะคะ ทั้งหมดที่กล่าวมานั้นกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะ มีผลการติดตามพฤติกรรมของพนักงานนะคะ ในแบบทันที แล้วก็สามารถที่จะเลือกลงทุนได้อย่างตรงจุดกับข้อมูลที่มีอยู่ในมือนะคะ เพื่อเร่งขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมภายในองค์กรนะคะ จนกระทั่งโควิดเข้ามาทำให้ทุกอย่างมันติดขัดนะคะ ร้านค้าต่างๆนะคะที่มีอยู่ในสนามบินทั่วประเทศ ซึ่งเป็นธุรกิจหลักนะคะ ก็ถูกปิดตัวนะคะ ส่งผลให้ยอดขายที่ส่วนใหญ่มาจากหน้าร้านมากกว่า 80% เนี่ยหดหาย ซึ่งนโยบายของผู้บริหารท่านก็คือทำอย่างไรนะคะที่จะสร้างรายได้แล้วก็ช่วยเหลือพนักงานทุกคน โดยที่ไม่มีการให้พนักงานออก แล้วก็แน่นอนค่ะว่าสถานการณ์ยังดูไม่ได้คลี่คลายในเร็ววันแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้บริหารเนี่ยก็ต้องมีการ ออกไอเดียนะคะ เพื่อเผชิญความท้าทายกับสิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ ทางผู้บริหารของลูกค้า เราเจ้านี้นะคะก็มีไอเดียที่จะ shift การขายหลักนะคะจากออฟไลน์นะคะหรือการขายที่หน้าร้านนะคะเป็นหลักนะคะมาเป็นขายผ่านออนไลน์นะคะแต่จากการเปลี่ยนแปลง ขั้นสุดนะคะอย่างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ทั้งพนักงานหน้าร้านแล้วก็พนักงานออฟฟิศเองเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะแล้วก็กระบวนการทำงานเพื่อช่วยองค์กร drive การขายที่จะต้อง เปลี่ยนไปเป็นออนไลน์เป็นหลักนะคะแต่ในวิกฤตก็ยังมีโอกาสนะคะที่ดีเพราะว่าองค์กรนี้นะคะได้เริ่มใช้แพลตฟอร์มของเรามาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็พนักงานมีความคุ้นเคยนะคะกับการใช้แพลตฟอร์ม AMPOS อยู่แล้วทำให้ AMPOS เนี่ยสามารถที่จะช่วยตอบโจทย์ในช่วงวิกฤตนี้ได้นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เราต้องให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับการขายออนไลน์นะคะว่าพนักงานจะขายอย่างไรนะคะ รวมถึงกระบวนการในการขายให้กับพนักงานนะคะที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการขายมาก่อนนะคะผ่าน AMPOS Platform นะคะซึ่งสามารถให้ความรู้ผ่านออนไลน์ Learning Feature ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคอร์สนะคะเราสามารถใส่รายละเอียดแยกเป็นหลายๆคอร์สได้นะคะแต่ละคอร์สเราสามารถแยกเป็นบทเรียนย่อยๆเพื่อให้พนักงานสามารถ ทยอยอ่านเป็นลักษณะของ Micro Learning ได้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะก็คือการให้ข้อมูลผ่านห้องประกาศนะคะลักษณะจะเป็นคล้ายๆกับทิปในการขายของนะคะแล้วก็การปฏิบัติตัวนะคะในแต่ละวันเมื่อเราต้องเปลี่ยนสถานที่ทำงานหลักจากออฟฟิศเป็นการทำงานแบบ work from home นะคะ ค่ะต่อไปนะคะหลังจากที่พนักงานได้รับรู้นะคะได้เรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะขายแล้วนะคะลูกค้าเราเจ้านี้นะคะก็จะใช้ในเรื่องของ Feature Reward and Recognition นะคะเพื่อให้คะแนนคนที่เป็นคนขายของได้ยอดขายสูงสุดในแต่ละเดือนแล้วก็แต่ละสาขานะคะแล้วก็จะมีห้องประกาศห้องหนึ่งค่ะที่สร้างมาเฉพาะนะคะ เพื่อประกาศผู้ที่ได้ตำแหน่งยอดขายสูงสุดหรือว่า Top Sale ในแต่ละเดือนนะคะ คนที่ได้เป็น Top Sale เนี่ยก็จะได้รับดาวจำนวนหนึ่งนะคะแล้วเขาก็จะสามารถดูลำดับคะแนนดาวของตัวเองได้นะคะซึ่งคะแนนดาวเหล่านี้ค่ะจะสามารถเป็น แลกเป็นของรางวัลที่บริษัทจัดไว้ให้ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะสิ่งที่ Top Sale จะได้แตกต่างจาก คนอื่นๆในองค์กรก็คือจะได้รับ badge นะคะก็คือรูปขวามืออันสุดท้ายอะค่ะเราสามารถที่จะสร้าง badge นะคะหรือโล่รางวัลในแอปนะคะเพื่อสะสมนะคะให้พนักงานแข่งกันสะสมคล้ายๆเป็นการประดับดาวบนบ่าได้อีกด้วยนะคะ หลังจากที่มีการทั้งให้ความรู้นะคะโปรโมทในเรื่องของการแข่งขันการ drive ต่างๆแล้วนะคะ องค์กรยังต้องใช้แพลตฟอร์มของ AMPOS นะคะ เพื่อช่วยในการสื่อสารส่งดาวหากันและกันนะคะ เพื่อจับแล้วก็วัดความรู้สึกของพนักงานในทุกกิจกรรมผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะคะ อันนี้เพื่อให้แน่ใจนะคะว่าทุกอย่างที่บริษัทกำลังทำนะคะอยู่ในขณะนั้นเนี่ยสามารถช่วยกระตุ้นแล้วก็สร้างแรงจูงใจ รวมถึงขวัญกำลังใจให้กับพนักงานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งสำคัญมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพนักงานขายหน้าร้านนะคะ ที่ปกติจะต้องเจอคนตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าเพื่อนร่วมงาน เราต้องพยายามสร้างความรู้สึกให้เขาเสมือนเขายังได้ขายเหมือนเดิม ได้เจอเหมือนเดิมนะคะ ได้พบได้พูดคุยเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้ขวัญและกำลังใจของพนักงานกลุ่มนี้ยังดีอยู่เสมอนะคะ เมื่อใดก็ตามที่หัวหน้างานเห็นว่าขวัญและกำลังใจของพนักงานในทีมลดลงอะค่ะ จะดูได้จากรายงานหรือว่า report นะคะ อย่างตัวอย่าง รูปขวาสุดนะคะ เราก็ในฐานะที่เป็นหัวหน้างานเราสามารถที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้น แล้วก็ให้กำลังใจได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ตรงจุดนะคะ ค่ะ สรุป เคสตัวอย่างในวันนี้นะคะ ก็คือลูกค้าเราเนี่ยค่ะสามารถที่จะเปลี่ยนพนักงานทั้งพนักงานขายหน้าร้าน แล้วก็พนักงานออฟฟิศมาช่วยกันขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ อีกทั้งยังสามารถรักษาพนักงานทั้งหมดนะคะ เอาไว้ได้ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตที่หนักหน่วงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ในกลยุทธ์นี้นะคะ เพราะว่าได้เห็นศักยภาพของพนักงานหลาย ๆ คนนะคะ ที่เป็น Top Sales นะคะ ว่าสามารถขายของได้ นะคะ เป็นอย่างดีทั้งๆที่บางคนเองเนี่ยก็ไม่ใช่พนักงานขายจริง ๆ นะคะ หรือเราสามารถเรียกได้ว่า AMPOS เนี่ยเป็นตัวช่วยให้องค์กรค้นหา talent ที่ซ่อนอยู่ได้ค่ะ นอกจากเคสของบริษัทนี้ค่ะขออนุญาตแชร์ในส่วนขององค์กรอื่นๆนะคะ ที่ AMPOS สามารถช่วยให้พ้นวิกฤตช่วงนี้ได้นะคะ อย่างเช่น การสร้างห้องประกาศเฉพาะขององค์กรนะคะ เพื่อประกาศข่าวนะคะ อย่างเช่นข่าวเกี่ยวข้องกับโควิดนะคะ ก็คือมีการสร้างห้องประกาศโควิดนะคะ ขึ้นมาเพื่อให้พนักงานเนี่ยสามารถรับข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีนะคะ การสร้างขวัญและกำลังใจผ่านข้อความต่างๆของบริษัทนะคะ แล้วก็การให้กำลังใจโดยการส่งดาวของเพื่อนร่วมงานนะคะ รวมถึงการตรวจเช็คนะคะ ความพร้อมในการทำงาน แล้วก็สุขภาพของพนักงานทุกคนนะคะ ด้วยการส่ง survey นะคะในทุกๆเช้านะคะ ระหว่างการทำงานที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะให้พนักงาน upskill reskill นะคะ ผ่านการเรียนรู้ออนไลน์ได้ทั้งบนมือถือแล้วก็หน้าเว็บไซต์นะคะ รวมถึงพนักงานเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็เข้าถึง HR หรือว่าผู้บริหารได้โดยผ่าน HR Feedback Feature ของเรานะคะ สร้างหัวข้อในการติดต่อเพิ่มเติมนะคะ เช่นหัวข้อโควิด -19 นะคะ เพื่อให้พนักงานเนี่ยเขาสามารถที่จะแจ้งเรื่องแล้วก็สอบถามกับแอดมินได้โดยตรงค่ะ ค่ะวันนี้อาคิดว่าข้อมูลที่นำมาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าองค์กรใดสนใจหรือว่ามีคำถามก็สามารถถามเข้ามาได้เลยค่ะ หรือว่าหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หลังจากวันนี้นะคะ ก็สามารถเลือกช่องทางการติดต่อที่สะดวกนะคะ ดังที่แสดงอยู่ในตอนนี้ได้เลยค่ะ